ตอนที่ เจ็ดสิบ องค์ประกอบของนิวเคลียส การพบนิวตรอน ตั้งแต่มนุษย์รู้จักสร้างบ้านเมืองจนก่อเกิดอารยธรรมขึ้นมา มนุษย์เราเริ่มตั้งคำถามเชิงวิชาการขึ้นมา เช่น สิ่งต่างๆประกอบขึ้นมาจากอะไร อริสโตเติล พุทธศักราช หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณได้ให้คำตอบว่าสสารประกอบด้วยอะตอม อะตอมเป็นหน่วยการสร้าง building block ของสสาร และเมื่อคำถามหนึ่งจบลง หลายคำถามเกิดขึ้น อะตอมของสิ่งที่ต่างกัน จะต่างกันไหม อะตอมประกอบขึ้นจากอะไร เราจะมาตามคำถาม อะตอมประกอบขึ้นจากอะไรกันต่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รัทเทอร์ฟอร์ดใช้อนุภาคแอลฟาที่มีประจุเป็นบวก บวก สอง อี เคลื่อนที่เข้าชนนิวเคลียสทองคำที่มีประจุเป็นบวกมากกว่า คือบวก แซด อี ได้ผลสรุปว่าส่วนใหญ่ของอะตอมเป็นที่ว่าง มีประจุบวกกระจุกตัวอยู่ที่ใจกลางอะตอม และสำหรับคำถามอะตอมประกอบขึ้นจากอะไร ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โบตอบคำถามนี้ว่าอะตอมมีใจกลางเป็นแก่น หรือนิวเคลียส ซึ่งเป็นประจุบวก และมีอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นประจุลบโคจรเคลื่อนที่อยู่รอบนอก และคำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือ แก่นของอะตอมหรือนิวเคลียสประกอบด้วยอะไร ก่อนตอบคำถามนี้เรามาทำความรู้จักกับการสลายตัวสองแบบ คือการสลายตัวแอลฟาและการสลายตัวบีตา การสลายตัวแอลฟา นิวเคลียสขนาดใหญ่ปลดปล่อยอนุภาคออกมาหนึ่งตัว อนุภาคนี้มีประจุเป็นบวก สอง อี และมีมวลประมาณเป็นสี่เท่าของนิวเคลียสของไฮโดรเจน ภายหลังทราบว่าเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม ใช้สัญลักษณ์ว่าฮีเลียม สี่ สอง การสลายตัวบีตาเราจะเห็นนิวเคลียสตัวหนึ่งปลดปล่อยอนุภาคออกมาหนึ่งตัว อนุภาคนี้มีประจุเป็นลบ หนึ่ง อี และมีมวลประมาณเศษหนึ่งส่วน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เท่าของนิวเคลียสของไฮโดรเจน ภายหลังทราบว่าเป็นอิเล็กตรอน ใช้สัญลักษณ์ว่า อี ศูนย์ ลบหนึ่ง หรือ อี ลบ และเพื่อที่จะตอบคำถามว่านิวเคลียสของอะตอมประกอบด้วยอะไร ต้องพิจารณาแบบจำลองสามชนิด ขั้นตอนกลางด้วยการค้นพบอนุภาคชนิดหนึ่ง นั่นคือ หนึ่ง แบบจำลองแอลฟาบีตา สอง แบบจำลองโปรตอนอิเล็กตรอน การค้นพบนิวตรอน สาม แบบจำลองโปรตอนนิวตรอน หนึ่ง แบบจำลองแอลฟาบีตาและความล้มเหลวของแบบจำลองนี้ การค้นพบการสลายตัวให้อนุภาคแอลฟาออกมาจากนิวเคลียส และการค้นพบการสลายตัวให้อนุภาคบีตาออกมาจากนิวเคลียส ทำให้เกิดความคิดว่ามีอนุภาคแอลฟาและบีตาอยู่ภายในนิวเคลียส หรือกล่าวว่านิวเคลียสประกอบขึ้นจากอนุภาคแอลฟาและบีตา สรุปว่ามีอนุภาคแอลฟาและบีตาอยู่ภายในนิวเคลียส หรือนิวเคลียสประกอบขึ้นมาจากอนุภาคแอลฟาและบีตา อนุภาคแอลฟาคือนิวเคลียสของฮีเลียม สี่ อนุภาคบีตาคืออิเล็กตรอน นิวเคลียสทั้งหลายประกอบกันขึ้นมาจากอนุภาคแอลฟาและอิเล็กตรอนหรือ มวลของอนุภาคบีตาหรืออิเล็กตรอนน้อยกว่ามวลของอนุภาคแอลฟามากๆ ดังนั้นไม่คิดมวลอิเล็กตรอน มวลของนิวเคลียสทั้งหลายต้องเป็นจำนวนเต็มเท่าของมวลของอนุภาคแอลฟา นี่คือแบบจำลองแอลฟาบีตาที่กล่าวว่านิวเคลียสประกอบด้วยอนุภาคแอลฟาและอิเล็กตรอน แต่ไฮโดรเจนซึ่งเป็นธาตุที่เล็กที่สุด และนิวเคลียสของไฮโดรเจนมีมวลประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของมวลของอนุภาคแอลฟา มวลของนิวเคลียสทั้งหลายไม่เป็นจำนวนเต็มเท่าของมวลของอนุภาคแอลฟา ดังนั้นแบบจำลองแอลฟาบีตาจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ สอง แบบจำลองโปรตอนอิเล็กตรอนและความล้มเหลวของแบบจำลองนี้ รัตเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองโดยใช้อนุภาคแอลฟาพุ่งชนนิวเคลียสของไนโตรเจน แล้วได้ผลลัพธ์เป็นนิวเคลียสของออกซิเจนและนิวเคลียสของไฮโดรเจน รัตเทอร์ฟอร์ดเรียกนิวเคลียสของไฮโดรเจนว่าโปรตอน การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีบางชนิดให้อนุภาคบีตาออกมา อนุภาคโปรตอนและอิเล็กตรอนอยู่ภายในนิวเคลียส ย่อมหมายถึงว่านิวเคลียสประกอบขึ้นมาจากอนุภาคโปรตอนและอิเล็กตรอน นี่คือแบบจำลองโปรตอนอิเล็กตรอนที่กล่าวว่านิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนและอิเล็กตรอน อนุภาคโปรตอนคือนิวเคลียสของไฮโดรเจน อนุภาคบีตาคืออิเล็กตรอน นิวเคลียสทั้งหลายประกอบกันขึ้นมาจากโปรตอนและอิเล็กตรอนหรือ แบบจำลองนี้อธิบายองค์ประกอบของลิเธียมเจ็ดและองค์ประกอบของอนุภาคแอลฟาได้ อธิบายองค์ประกอบของลิเธียมเจ็ดว่าประกอบด้วยโปรตอนเจ็ดตัวกับอิเล็กตรอนสี่ตัวได้เป็นลิเธียมเจ็ดสาม ลิเธียมเจ็ดมีมวลเท่ากับโปรตอนเจ็ดตัวและมีประจุเป็นบวก เจ็ด อี ลบ สี่ อี เท่ากับบวก สาม อี โปรตอนหนึ่งตัวมีประจุบวก E อิเล็กตรอนหนึ่งตัวมีประจุลบ E อธิบายองค์ประกอบของอนุภาคแอลฟาว่าประกอบด้วยโปรตอนสี่ตัวกับอิเล็กตรอนสองตัวได้เป็นฮีเลียมสี่ สอง อนุภาคแอลฟามีมวลเท่ากับมวลโปรตอนสี่ตัวและมีประจุเป็น บวก สี่ อี ลบ สอง อี เท่ากับบวก สอง อี โปรตอนหนึ่งตัวมีประจุบวก E อิเล็กตรอนหนึ่งตัวมีประจุลบ E แต่เมื่ออยู่ในอาณาบริเวณที่มีขนาดประมาณเท่ากับนิวเคลียสหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กได้ระบุว่า ก อิเล็กตรอนจะมีพลังงานสูงถึง หกสิบ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ในขณะที่ความจริงอนุภาคบีตาที่ถูกปล่อยออกมาจากนิวเคลียสมีพลังงานไม่เกิน สี่ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ขอ อนุภาคที่มีมวลประมาณมวลของโปรตอนเมื่อหักพลังงานนิ่ง rest energy แล้วยังมีพลังงานเหลือเป็นพลังงานจลน์ได้อีก สองถึงสาม เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ สรุปได้ว่าโปรตอนและอนุภาคขนาดประมาณเท่ากันจะอยู่ในนิวเคลียสได้ขณะที่อิเล็กตรอนไม่อาจอยู่ได้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอิเล็กตรอนอยู่ภายในนิวเคลียส การค้นพบนิวตรอน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม รัตเทอร์ฟอร์ดตั้งสมมติฐานว่ามีอนุภาคชนิดหนึ่งเรียกว่านิวตรอน นิวตรอนอาจเกิดจากการรวมตัวกันอย่างใกล้ชิดของโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวก บวก E กับอิเล็กตรอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ลบ E ประจุไฟฟ้าบวก E กับประจุไฟฟ้า ลบ E หักล้างกันให้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ทำให้นิวตรอนมีความเป็นกลางทางไฟฟ้า การชนกันของอนุภาคแอลฟากับนิวเคลียสของธาตุเบริลเลียมได้ให้ผลลัพธ์เป็นอนุภาครังสีที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ที่ถูกสมมุติมาก่อนว่าเป็นรังสีแกมมาที่พลังงานสูงมากอย่างยิ่งสูงกว่าที่เคยพบเห็นมา ตรวจสอบรังสี Y นี้โดยให้ผ่านเข้าสู่พาราฟินซึ่งประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนเกิดอนุภาคโปรตอนที่พลังงานสูงออกมา ด้วยการคำนวณด้วยกฎอนุรักษ์พลังงานและกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมทำให้แชดวิกหามวลของอนุภาครังสี Y นี้ได้ค่าใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนและคิดว่ามวลรังสีที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นคือนิวตรอนของรัทเทอร์ฟอร์ดนั่นเอง สาม แบบจำลองโปรตอนนิวตรอน โปรตอนเป็นผลลัพธ์ที่มาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ นิวตรอนเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์และหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กยอมให้โปรตอนและอนุภาคขนาดมวลประมาณเท่ากันอยู่ในนิวเคลียสได้ มวลนิวตรอนมีขนาดใกล้เคียงกับมวลโปรตอนจึงเป็นตรรกะว่านิวเคลียสเกิดจากการประกอบกันขึ้นของโปรตอนและนิวตรอน นี่คือแบบจำลองโปรตอนนิวตรอน ความหลากหลายของชนิดของธาตุเกิดจากสัดส่วนที่ต่างกันของอนุภาคทั้งสองนั่นเอง ปัจจุบันนี้สมมติฐานโปรตอนนิวตรอนเป็นที่ยอมรับกันอย่างทั่วไปว่าเป็นสมมติฐานที่อธิบายโครงสร้างของธาตุที่ถูกต้องที่สุด ความสำเร็จของแบบจำลองโปรตอนนิวตรอน การอธิบายองค์ประกอบของนิวเคลียสของธาตุและลำดับธาตุ สำหรับนิวเคลียสหนึ่งหนึ่งจำนวนโปรตอนทั้งหมดในนิวเคลียสเรียกว่าเลขอะตอม จำนวนนิวตรอนทั้งหมดในนิวเคลียสเรียกว่าเลขนิวตรอน และผลรวมของเลขอะตอมกับเลขนิวตรอนรวมเรียกว่าเลขมวล นิวเคลียสที่มีเลขอะตอมเหมือนกันแต่ต่างเลขนิวตรอนกันหรือต่างเลขมวลด้วย เรียกว่าเป็นไอโซโทปของธาตุเดียวกัน เลขมวลใช้บอกมวลของนิวเคลียสนั้นในหน่วย U โดยที่ หนึ่ง U เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ทั้งโปรตอนและนิวตรอนรวมเรียกว่านิวคลีออน เราตั้งชื่อธาตุโดยใช้สัญลักษณ์เช่น X แทนเลขมวลด้วย A และแทนเลขอะตอมด้วย Z แล้วเขียนเลขมวล A ไว้ซ้ายมือข้างบน เขียนเลขอะตอม Z ไว้ซ้ายมือข้างล่าง ดังตัวอย่างเช่น X A Z มีการใช้สัญลักษณ์อย่างอื่นเช่น อัลฟาแทนอนุภาคอัลฟา บีตาแทนอนุภาคบีตา แกมมาแทนอนุภาคแกมมา P แทนโปรตอน N แทนนิวตรอน และ E ลบแทนอิเล็กตรอน เป็นต้น การอธิบายการสลายตัวอนุภาคแอลฟา เมื่อนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งสลายตัวแล้วปล่อยอนุภาคแอลฟาออกมา นิวเคลียสเดิมนี้จะเปลี่ยนสภาพไป โดยเลขมวลลดลงไป สี่ หน่วย เลขอะตอมลดลง สอง หน่วย กลายเป็นนิวเคลียสของธาตุใหม่ ดังตัวอย่างเช่น บิสมัส สองศูนย์เก้า แปดสิบสาม กลายเป็นแทลเลียม สองศูนย์ ห้า แปดสิบเอ็ด บวกฮีเลียม สี่สอง บวก สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โดยที่ฮีเลียม สี่สอง คือนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม ซึ่งก็คืออนุภาคแอลฟานั่นเอง ในที่นี้อนุภาคแอลฟาที่ได้ออกมามีพลังงานจน สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ การอธิบายการสลายตัวของอนุภาคบีตา เมื่อนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งสลายตัว แล้วปล่อยอนุภาคบีตาออกมา นิวเคลียสเดิมนี้จะเปลี่ยนสภาพไป โดยเลขมวลไม่ได้ลดลงเลย แต่เลขอะตอมเพิ่มหนึ่งหน่วย กลายเป็นนิวเคลียสของธาตุใหม่ ดังตัวอย่างเช่น โคบอลต์หกสิบ ยี่สิบเจ็ด กลายเป็นนิกเกิลหกสิบ ยี่สิบแปด บวก E ลบ บวกอิเล็กตรอนแอนไทนิวตริโน โดยที่ E ลบคืออิเล็กตรอนซึ่งก็คืออนุภาคบีตานั่นเอง นิวบาร์ E คืออิเล็กตรอนแอนไทนิวตริโนซึ่งเป็นอนุภาคที่ไม่มีประจุและไม่มีมวล อธิบายการสลายตัวอนุภาคแกมมา บางครั้งเมื่อนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งไม่เสถียรเกิดการสลายตัว และปล่อยอนุภาคแกมมาออกมา นิวเคลียสเดิมนี้จะไม่เปลี่ยนสภาพไป เพียงแต่กลับคืนสู่สถานะพื้นที่เสถียร โดยเลขมวลไม่เปลี่ยน และเลขอะตอมไม่เปลี่ยน ยังคงเป็นนิวเคลียสของธาตุเดิม แต่อยู่ในสถานะพื้น ดังตัวอย่างเช่น โอ สิบเจ็ด แปด ดอกจันกลายเป็น โอ สิบเจ็ด แปด บวกแกมมา แกมมาคือโฟตอนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรืออนุภาคแกมมานั่นเอง โอ สิบเจ็ด แปด ดอกจันเป็นนิวเคลียสของออกซิเจนในสถานะกระตุ้น มีพลังงานเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โอ สิบเจ็ด แปด เป็นนิวเคลียสของออกซิเจนในสถานะพื้น แกมมาที่ออกมาจะมีพลังงานเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ด้วย นอกจากนี้อนุภาคแกมมายังอาจถูกปล่อยออกมาในการสลายตัวแอลฟาและการสลายตัวบีตาได้ด้วย ในกรณีนี้จะมีการเปลี่ยนเลขมวลและเลขอะตอมได้ เนื่องจากมีการสลายตัวแอลฟาและการสลายตัวบีตามาก่อน ดังตัวอย่างเช่น ทอเรียม สองสามเจ็ด เก้าสิบ กลายเป็นโปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ดอกจัน บวก E ลบบวก นิวบาร์ E ทอเรียม สองสามเจ็ด เก้าสิบ เกิดการสลายตัวบีตาได้โปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ดอกจัน ในเวลา ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ วัน แล้วตามมาอย่างรวดเร็วด้วยการสลายตัวแกมมาของโปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ดอกจัน เพื่อไปสู่สถานะพื้นของโปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด โปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ดอกจัน กลายเป็นโปรแทคติเนียม สองสามเจ็ด เก้าสิบเอ็ด บวกแกมมา โดยที่แกมมามีพลังงานเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ และนี่คือองค์ประกอบของนิวเคลียส การพบนิวตรอน หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็ปรึกษาคุณครู แล้วอย่าลืมทบทวนและหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ